สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ สามตุลาคมนะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ แน่นอนครับห้าลีกใหญ่เตะครบ เราก็จะจัดมา สาม ตัวนะครับ ฝากแฟนๆกันในคลิปนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ สาม ตัวนะฮะ ทุกวันเราเจอกันในคลิปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ ทีเด็ดเพิ่มเติมอยากได้เบอร์ตองนะฮะตัวอื่นที่ผมชอบคัดแจกทุกวันเนี่ยก็ add ไลน์เข้ามานะครับ นี่เป็นช่องทางที่เราจะย้ำมันก่อนนะฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์กัน add ไลน์เข้ามาที่ แอท แปดแปด ซันนี่ นะครับพิมพ์ แปดแปด S U N N Y นะครับต้องใส่แอดนำหน้า พอ add มาแล้วก็สมัครกับเว็บ เอ็ม เอ็ม แปดแปด New นะครับเท่านี้เองง่ายๆนะครับ เบอร์ตองส่งถึงมือคุณทุกวันนะครับและตัวอื่นด้วยแล้วก็ คุณจะได้เว็บดีๆไว้ใช้งานนะครับที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมัครตอนนี้บอกว่ามาจากคลิปของซันนี่คุณจะได้เครดิตกันเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับ เอาไปลงทุนได้ฟรีหนึ่งชุดนะฮะก็ยังไงฝากด้วยแล้วกัน add ไลน์เข้ามานะครับ แอท แปดแปด ซันนี่ นะครับ วันนี้นะครับคู่หลักของเราไปกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับอาร์เซนอลวิลล่า นะครับตอนนี้อันดับเนี่ยวิลล่าดีกว่าสเปอร์สนะครับเพราะว่าวิลล่าเนี่ย มาชนะติดกันชนะเอเวอร์ตันชนะแมนยูไนเต็ด ถือว่าเรียกความมั่นใจมาได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ เกมนัดที่แล้วอ่ะที่ บุกชนะแมนยูได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ผมดูแล้ววิลล่าเล่นแบบเหนียวแน่นนะครับพอปรับมาเป็นหลังสามนะแล้วก็มีวิงแบ็ก เหมาะกับการเจอทีมใหญ่ครับแล้วสเปอร์สนะครับสเปอร์สเนี่ย ในพรีเมียร์ลีกเขาแพ้มาสามเกมติดแม้ว่า นัดล่าสุดในคอนเฟอเรนซ์ลีกจะชนะมูร่ามาได้ ห้าหนึ่ง แล้วแฮร์รี่เคนทำแฮตทริกนะครับแต่โอ้โหมาตรฐานมันคนละระดับกันเลยนะครับนั่นมูร่านี่วิลล่า นะแฮร์รี่เคนยังคงยิงไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกแล้ววันนี้ผมมองว่าไม่ง่ายนะครับที่จะเจาะได้นะครับ คู่นี้นะครับเรทเอาสเปอร์เหนือกว่าประมาณ ศูนย์จุดสองห้า นะครับผมชอบแอสตันวิลล่ามากกว่า มองว่าเหนียวแน่นแล้วก็แนวรุกก็มีทีเด็ดจากพวกแดนนี่อิงส์แล้วก็โอลิวัตกินส์นะครับเชียร์แอสตันวิลล่าไปนะครับตัวที่สองนะครับเป็นเกม กัลโช่สไตล์อิตาลีนะครับผมชอบ โบโลญญาผมว่าวันนี้โบโลญญาจะไม่แพ้ลาโซ่นะครับเล่นในบ้านอืมแล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส เปแอสเชครับบุกไปเยือนอ่าไปเยือนแรนส์นะครับ ผมชอบเปแอสเชนะฮะมองว่าเปแอสเชวันนี้จะชนะได้นะครับอ่าก็ ฝากไว้สามตัวนี้นะครับย้ำอีกทีนะ อาร์เซนวิลล่า โบโลญญาและเปแอสเชครับสามตัวนี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ